สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนาชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากคำเตือนเช่นเคย คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะสำหรับในงวดที่ผ่านมานะคะ พี่ๆท่านใดมารับชมนะคะ น้องแอดก็ยินดีด้วยนะคะ ให้เด่นไปที่หนึ่งแล้วก็ห้าแล้วก็ศูนย์นะคะ ตัวเด่นน้องแอดมาครบนะคะ สามตัวมา ทั้งสามตัวเลยนะคะ เจาะเข้าในงวดที่ผ่านมานะคะ ผลที่ออก ห้าหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งศูนย์ นะคะ พี่ๆก็ท่านใดนำไปรูดวิ่งนะคะ ศูนย์งวดที่ผ่านมาก็เด้งๆกันเลยนะคะ เจาะเข้านะคะ หนึ่งห้า นะคะ ห้าหนึ่ง นี่มาในเลขล่างชุดหกตัวนะคะ แล้วก็เข้าชุดเน้น หนึ่งศูนย์ ไปนะคะ ใน ชุดโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่นำไปเป็นแนวทางนะคะ มาในชุดเน้น ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ในงวดนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากคำเตือนไว้แล้วเนาะ แล้วก็ท่านใดที่มีเวลานะคะ ก็ฝากดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ น้องแอดจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ น้องแอดได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ แอดมาได้นะคะ ไปเป็นสมาชิกกันในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มก็จะมีแนวทางหวยฮานอยนะคะ แล้วก็ หวยหุ้นนะคะ ท่านใดที่สนใจหวยหุ้นก็เข้าไปรับชมกันได้นะคะ แนวทางฟรีนะคะ วันนี้นะคะให้เด่นศูนย์ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะคะ วันนี้ตัวเด่นน้องเอสมีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ด ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ เน้นไปที่ศูนย์นะคะ น้องเอสยังชอบศูนย์นะคะ พี่ๆก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ถ้าไม่ชอบศูนย์ก็เอาหนึ่งกับเจ็ดนะคะ วันนี้ชุดเน้นก็จะมี ศูนย์ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ แล้วก็ สาม สามศูนย์นะคะ อันนี้คือสามศูนย์นะคะ พี่ๆขออภัยด้วยนะคะ ไม่ชัดเจนยังไงเนาะ แล้วก็ สี่เจ็ดนะคะ พี่ๆ ชุดกันก็จะมีไม่แน่นะคะ ศูนย์ห้า อาจจะมานะคะ พี่ๆ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า แล้วก็ อีกคู่หนึ่งนะคะ ศูนย์ ศูนย์แปด นะคะ พี่ๆ สามตัววันนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ชุดจับวินนะคะ พี่ๆ ชุดจับวินวันนี้นะคะ มี ชุดจับวินวันนี้มีหนึ่ง มีศูนย์ มีสี่ แล้วก็มีห้านะคะ ท่านใดชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่มารับชมแนวทางในวันนี้นะคะ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ